นั่นเลยคือข้อเสียของมัน มันจะทำงานโดยการดึงแรงจากเครื่องนะ ทำให้เครื่องแทนที่จะทำได้งานได้ แทนที่เครื่องทุยแทนที่เครื่องจะทำงานได้มีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง นี่ที่อุดสองทีว่าทำไมต้องใส่นะ ใส่อุดสองที เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ แต่ผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมต้องอุดสองที อย่างแรกคือรถที่ใช้คาบูเคเหลี่ยมนะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ไม่ใช่คาบูเคเหลี่ยม แบบไม่ใช่พวก เค อาร์ นะ เป็นเอาคาบูเคเหลี่ยมมาใส่ ไม่ว่ารถอะไรก็ตามคือ คุณจะต้องใช้ที่อุดสองที เพราะว่ามันไม่มีรูต่อสำหรับสองที เข้าไปนะ เห็นไหม มันจะไม่มี คือถ้าคุณใส่ปุ๊บ ปั๊มอ่ะ ยังไงก็ไม่ได้ใช้ คือปั๊มคือต้อง ต้องทิ้งเลยว่าง่ายๆ ยังไงก็ใช้ไม่ได้สำหรับคนที่ขึ้นเป็นคาบูเคเหลี่ยม หรือ หรือว่าคาบูอะไรก็ตามที่มันใหญ่กว่านี้ พวกคาบูแฟตสไลด์อะไรพวกเนี้ย คือยังไงก็ต้องอุด เพราะว่า เพราะว่ามันอะยังไงก็ไม่ได้ใช้เขา คือยังไงมันก็ไม่ได้ใช้น่ะ เพราะว่ามันไม่มีรูต่อเข้ามา เราจะต้องทำการผสมถังแทน ผสมถังถอดออกแล้วก็อุดเข้าไป เพราะว่าถ้าไม่ใช้แล้วปล่อยทิ้งไว้ คือสองทีอ่ะ มันก็จะยังทำงานอยู่ มันทำงานด้วยการเอา รอบจากข้อเหวี่ยงนะหมุน เพื่อสร้าง สร้างแรงดัน สร้างให้มันให้มันทำงานอ่ะ พอมันหมุนมันก็จะทำงานดัน ดันสองทีขึ้นไป คือมันจะเปลืองแรงเครื่องไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วตัวนี้เห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละ คือที่อุดของ อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ แซด จะอุดตรงนี้ จะอุดตรงนี้ ตัวนี้ผมก็มีนะ ใครสนใจก็ ในเพจเลย เพจสายโหดนอกกระแส เดี๋ยวผมทิ้ง ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน บอกตรงนี้เลยราคาไม่เกินสองร้อย นะ นี่ก็น่าจะตอบคำถามได้แล้วว่าทำไมถึงใส่ อุดสองทีนะ เพราะว่าบางคน คือบางคนเขาไม่รู้อ่ะ แล้วเขาก็ถาม ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ถ้าไม่รู้ก็ถามจะได้ จะได้บอก จะได้อธิบายนะ ถ้าใส่แล้วมันดียังไง ก็ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ คือถ้าคุณขึ้นเคเหลี่ยมอ่ะ คือคุณไม่ใส่ก็ได้นะ มันจะ มันก็ไม่มี อืม จะว่ายังไงดี คือมันจะเป็นข้อเสียของตรงเนี้ย ปั๊ม ปั๊มมันจะยังทำงานอยู่ นั่นเลยคือข้อเสียของมัน มันจะทำงานโดยการดึงแรงจากเครื่องนะ ทำให้เครื่องแทนที่จะทำได้งานได้ แทนที่เครื่องทุยแทนที่เครื่องจะทำงานได้มีประสิทธิภาพ เต็มที่เครื่องก็ต้องแบ่งกำลังมาหมุนไอ้ตัวปั๊มที่เราไม่ได้ใช้ พอเราขึ้นปุ๊บเราก็ใส่อุดปั๊บไปเลย แต่สำหรับใครที่ใส่รถเดิมนะ ถ้าเป็นรถเดิมรถคาบูเดิมอ่ะ คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคาบูเมื่อไหร่คือเน้นแรงเน้นอะไรเนี่ย คุณต้องอุดแล้ว นะ